ปลามันบืนเมื่อคืนนี่ กบก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ กบ ขันส้มแล้วนะ ใส่และส้มนี่นะ จีกแล้วก็สว่า ทักทายสบายดีตอนเช้าๆนะ นี่ก็ โอเคครับตามสบาย โอ้ย นอนเด็กเมื่อคืน อากาศจนหอด ตีสองตีสองกว่ายังได้กลับมานอนเมื่อคืน พอยัง แต่แต่กบกับอึ่งคืนยาง ได้บ่หลายปานใด และ งู อ่าง นี่นะปลาเมื่อคืนไปการ กบกับอึ่ง พอดี อึ่งได้บ่หลายเมื่อคืนนี้ อึ่งน่ะมันห้องลายอยู่เมื่อคืนแต่ว่ามันห้องอยู่ในถ้ำไปแล้วมันก็ รีบเข้าอันหลืบหินน่ะเอามันบ่ได้ เห็นแต่ปลาคันอยู่นะ เมื่อคืนนี้ออกการเลาะไปเลาะมาน้ำดานนะ พอดีพ้อคน มีคนพ้อก่อนเห็นนะเอาบ่พ้อมันซ้ำ ออกการอยู่ด้านคือ วันนี้ก็สิออกหาลัดเสากันนะ บ่ก็บ่เช้าแล้วสวยเลอะเติบแล้วตะเวนขึ้นสูงแล้ว เมื่อคืนปลาบืนแถวๆนี้ พอดีน้ำมันไหลลงไปวังนะปลาบืนขึ้นมาหันลายเลยเมื่อคืนนี้ ปลาดุกปลาคอปลากด ทางนี้น้ำมันไหลลงไว ฝนตกแล้วน้ำมันไหลลงรถมันเป็นด่าน อ๋อแถวด่านพี่นะ ไก่ป่าคันซึ่งนะ มันเป็นนกเลืองเขากิน มาให้ จับยิงไก่กันนะจะมาจากมา ไปยิงไก่ก่อน คันอยู่ คันอยู่สั่งนั้นนะไก่ป่า แคมทางเลย สั่งนี่แหละสั่งกไม้ ยิงเลยนะเสิงพี่ ไกลเลยฮอตพี่ ประมาณ เจ็ดเจ็ดสิบเมตรยิง จะถือหรือบ่แหละ บ่เห็นนะไกลนะสงสัยยังบ่ถือมัน มันแล่นเข้ามาเสิงแถวนี้แหละ ก็ไปจอบยิงนกกินมาให้ก่อนไป ยิงไก่บ่ได้มัน มาเถอะนกเลืองออกเบิดละ อยู่บ่มีนกเลยมันเงียบจอยแล้วนะ รอบเมื่อบอนก่อน ยันป้าเน่าซะก่อนเมื่อ สิได้เมื่อแล้ว มาหาลัดเสาก็บ่ได้ยัง ได้ยิงไก่บันหนึ่งบ่ถือมันซ้ำ แต่เมื่อสวายก็ยันปลาเน่า ได้ปลาลายเติบเมื่อคืนนี่ ปลาบ่อนเซลๆฝนตกแต่ก่อนน้ำแห้งมันได้วัง ฝนตกได้น้ำส่วนลายปลาดุกขึ้นมาก่อน ถึงมาหอดบอน มาหอดบอนกับไก่ปลาอยู่แคมบอนนี่เลย บินขามไปฝากนะ โอ้ปีงูก็จนไฟใหม่ บ่ได้หยังตอนเช้า จนมาสิเก็บเครื่องเก็บของเมื่อละ เก็บเครื่องเมื่อก่อนบัดนี้ อันนี้ปลา ตัวนี้กบใส่น้ำกันเมื่อเลย ยังงามๆเลยได้ปลากะ ปลาดุกปลากดส่วนลายมันบืนขึ้นมานะ กบแบบมีแต่ตัวใหญ่ๆได้สี่โต้กบเมื่อคืนนี่ อยากนอนก่อนเมื่อคืนเลยได้กลับมานอน ตอนนี้เขาก็เก็บเครื่องเก็บของแล้วนะสิได้เมื่อแล้วปะนี้ โอ้ไก่ปลาผู้ ขากลับแล่นตามทางเลย โอ้ไก่ปลาแล่นตามทางเลย โอ้โอ้ โอ้ไก่แม่ ลายโตได้มานี่พอสามโตเลยไก่ป่าตามทางนี่ ไก่ป่าอีกแล้ว อ่ะแล้วเราก็ได้มาหอดไฮนะ แม่ตังโมก็มาเห็นหัวถาอยู่แต่ไฮพี่ นี่ทั้งกบทั้งปลาที่เราได้นะ แยกออกปรากฏ ปลามันบืนเมื่อคืนนี่ กบก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ กบอันอยู่กลางด้านในกบนี่ อึ่งนี่มัน เหี่ยลายเติบเลยเอามานี่มันอันนะ ได้ปลากด อันปลาดุกได้สี่โต แล้วก็กบสี่โตปลาคอสองโต นี่ก็จะต้มอึ่งกินมาให้ทำพันได้กินข้าวเช้ามัน ต้มอึ่งต้มอึ่งย่างนี่แหละกิน
อาจักโตเว้ย
แซ่บ มันเอาหมดนะ
สมมติอยู่บ่กระตันกระตินนี่เนาะต้มช้าเนาะ
อืม
โอ้กินไม้ปีเลย
ได้เติบคันมันอยู่บ้านบ่ได้ซ้ำซ้ำนี่
นะมีอ้อได้
อึ่งบ่ออกซ้ำฝนบ่แห้งอันนี้ฝนบ่แห้งก็ออกอึ่งอันนี้มันออกง่ายมันอยู่เทิงกกไม้เลย
อืม อื่นอยู่ตามกระดาน หลายเติบได้เอ่ยมัดอยู่
อืมมันมันเหี่ยน้ำอันนี้นะ มา บ่ฮู้จักว่ามันออกแต่กระสอบ
มันโดนเอากระสอบแย่ๆนะเอากระสอบแข็งแล้วไปอยู่บ้านนา
พอแล้ว เห็นมันไต่ขึ้นมามือจึงได้จับเอา
กบตัวใหญ่เนาะกบเนาะ
อืมใหญ่ครบดาน
คอนตัวนี้จะตายละ
หมดละ
มาเลย เอาเอามาเมินเลย
พอดีละต้ม
เออเอาไปเอามาพามาใหญ่เขาอยู่เชิญ
สิบ สิบปลายโต คันโอ้ยคันแม่นตั้งใจไปจับอึ่งเถอะลายเลยลายทางอยากไปโพดเมื่อคืนจากการเห็นกับปานนั้น งู จงอางที่ เขาได้เมื่อคืนนี่ สิมา หลอกเอาศีลมันก่อย เขาปิ้งสุกเลยได้
โผล่เข้ามานะเนาะโผล่ไม่อันนั้น
ปิ้งสุกแล้วก่อย
โผล่เข้ามาจ้ะ
จีกเอาศีลมันก่อนแล้วจังฝัก จะได้แต่ปิ้งแห้งโพดนะนี่ มัน สีมันอยากเอายากปิ้งแห้ง โอ้เปื่อนเนาะหกอะไรคือวะ สีนมันแห้งแล้วมา มันหลดจีกยาก ฝักก่อย
มันเงี้ยที่บน นั้นจำบอนพ้นเรา
มีแห้งมันขุดมายังไงไปแห้งเดียว
เมื่อคืนนี่แค่แม่นั้น ตั้งใจการอื่นเสือได้ไล่หรืออื่นนะ ห่างจะไปหายังเห็นสุดลาย
ยาก็ได้ขายมากนะ
อืม
ยาก็เรือนะ
เป็นปล่อยมันบ้ามันเจอละ
ใส่บ่
เดินนอกชอบมีนี่ดิ แม่ก็ชอบขาเดินไปห่วงประการนี่มันเอง
ใส่แล้วต่อกินเชิง
หมักแล้ว จะหน่อยเอาไปคั่นสม จากนั้นก็ขัวข้าวขัวใส่สัวอึ่ง ใส่ก้อยอัน งูอันนี้งับใส่ก้อยงูน้ำ งวนนี่ก็ใส่น้ำจักหน่อยนะเพราะว่ามันแห้ง ไปคั่นสมมดแดง โอ้ย คั่นส้มแล้วนะ
เละหกสกหลอก
จะมาต้มอึ่ง
ตำมะฮุงมะฮุงก็น้อยใหญ่จะได้
ตำข้าวคั่วบ่
มะฮุงกินป่านี่
มันหน่อยกับป้าให้มันใหญ่ก้อนมาหุงกะ
มะฮุงมันเป็นอันนี้ฮุงเงี้ย
อืม
แต่เยอะตาม
ใส่หัวผักบัวนี่ละ
โอ้ยเจอโหมันพอพอเราเบอร์มันทันมา เบอร์
กันแมน
ให้ฟูใส่หนึ่งได้
นี่อย่างนี้สิงัว
ยิงไฟน้อยก็มาปีปีนี่จับหุ่ง
ที่อย่างนี้ก็เลือกกินแหละปูปลาอีก
ป้ามกัน
ไข่ได้หั่นหมดแดงเอาวางใดนี่
เอาเชื่อ
อันละหัวนะ
มันอยู่เป็นซอยอยู่
โอ้คำแมนอยู่ป่าเสือลายได้ มีแต่ห้างบางอย่างบางอย่าง
อยู่ด่านชาตินะย่าเออมันมีเป็นแม่เป็นอะไร
ด้านสาดอะไร เจ้าไหน ใส่กับข้าวคั่วนี่ก็หอมละ
ตามมากินพ่อบอก
ทาพริกป่นบัดนี้ ใส่หัวหอมแล้วก็ใส่หัวสิไข่ ยังเก็บผักแพรววะนะ ผักแพรวมาใส่ต้มสวะอึ่ง
อืมโจ
ต้มแล้วจะน้อยสวะ
แล้วมันแล้ว
ให้มันเปื่อยๆก่อน ใส่และสมนี่นะ
พ่อไปเอาเบอร์มะขามอยู่
มะขามไม่มา มาหนึ่งก็พอได้เด้อมา
เพิ่นจะนำน้อยก็ตะบุญก็
ซื้อไหมเบอร์มะขาม
อึ่งยา
ก้อยงูใส่อันผักแพรวน้ำจะกระคักเนาะลองเบิ่ง
เอา
เดี๋ยวแล้วนะ
คักเดียวเลยคอย
แล้ว เอาเอามา
เดี๋ยวหมดลากินลายแล้ว
นี่ไม่ได้พอเดินหน่วยหมูหุ่งอะไร
แต่ยาคนเดียววันบ่
ห้องเลยจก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 
หัวหน่วยแตงผู้หญิงออกมา
เราอัน
เป็นหน่วยมะฮุ่ง ผมไม่บึ้ง
หน่วยหุ่งยาวบ่
กินข้าวมันมีเยอะเลยนะ
นี่กินบ่ร้อน
พอ
กินบ่ร้อน
ไม่แพงนะ
โอ้ยเตียงเดียว จำเลย
ตลาดแล้วก็ โอ้ยนี่ตัดคำ
ไปเห็นมาแห้งพร้อม
จับน้ำใช่เลยเนี่ยอยู่เลยมันคือ
ใส่แบบฟรีแซ่บ
ก่อนซื้ออยู่ตลาด
ชูเอฟเลย เลาะ
ลองมาก่อน
น้ำเย็นกว่า
ใส่หอมแดง ใส่หัวไชไข่ ใส่ผักแพรว กินแล้วข้าวทานเลย ชิมมึงนู่นพอพอน ขึ้นไหนคือว่าหักเลยคือว่า เป็นนะ
อืมแบบว่า
แต่ละ คือว่าบ่อยากออกเลย ต้องใช้แสบแห้ง <laughs> อะไรปิ้งป้าบ่ไปเลย
อืม ไปปิ้งไปล้าง
ก่อยงูแล้ว ตำหุงก่อนไปนี่ แนวกินลายได้มั้นี่ ต้มซั่ว
ตาอื่นบ่
ซั่วอึ่งอีก
กินปลานั่นเนาะ
ปิ้งปลาอีก กินหมดบ่วะ
มาปลาเนาะ
ปิ้งปลาท่านปิ้งอยู่
เนี่ยกำลังจะปิ้ง ปีลายไข่บ่
อืม ไข่ได้
ปิ้งปลาบ่นี่
เออปลาอันนี้แล้วหอ
ปลาผมใกล้แล้วเดินง่ายเขาก็
นี่ไข่ในยามมัน
ปลากดกับไข่งั้น
อืม
ไปเสือปลาเตอบืนลวดลีลวดลีอยู่ลายอะไร
อืม
จับปลาเอาปลาได้ได้แล้ว
ก้อยสิแก่นถ้าเอาป่า
ถ้าปิ้งปลาสุกก่อนจังตำมังหง
อืม
นั่งนั่ง
ใส่อัน
ใช่ละ
เครื่องปรุงปลาไว้ถ้า
นี่
นั่นไหม
ต้มอึ่งนะสุกแล้วบ่
มันพอจีละอึ้ง
เออพ่อพ่อพ่อผงแล้ว
มันใหม่ใหญ่ละ
นี่ก็พากันมาปลูกมันต้นบ่บัดนี้
เอาตัวนี้ไปเลย
ไม่ได้เลย
โอ้ยเยอะจัง
ข้ามก็ไปข้ามพี่น้องฉันปิ้งปลาเขา
ต้มอึ่งก็สุกละ
อืม
มันสิบห้า
นี่เด้อ
เก็บเอาผักกระโดนโอ้งามเลย กินกับก้อยงู
เดี๋ยวให้มันก็แค่ทางไม่หอมนะเฮ้ย
จีกแล้วก็สว่า ปิ่งปลา ใช่สว่าอึ่งก่อนไปดิ
บ้านยาวเนี่ยดีก็
มาพี่เอาพันมาฟังสี่ช้อนมาพี่ช้อนมาเลยพอพอพอสุดแล้ว เราระบบตัว
มีน้ำพอง
เนี่ยกินลายโหดอะไรมานี่
อืม
เอาถ้วยไปเลย
เดี๋ยวได้สิกินมัด
แซ่บมาก
สวดใส่หมอเลย
กินไก่ก็ ไก่
สื่อซางูกับเนี่ยก้อยงูกับ กับอึ่งนี่คือตำหุ่งจะปิ้งปลา
นอนมันนอน
กันนวดดิ
นอนมาเอง
แตงโมมด
กินนอน
ที่ชงมาควิดก็ให้เลย อ่ะที่เลยนี่เอา กินโหนกกับเกลือ
อิ่มแล้วบ่พี่นอนแล้ว
มีตำมะฮุง
รอรอเลยนะ มาโกนหมูอีก
คายออกว่าตำมะฮุงนี่บ่ โอ้ยหลายคนละ เมื่อคืนนี่คืออยู่ได้คือจากมากานั้นคืองานปลาป่านแต่บาน
โอ้โห จักน้ำมาเจอได้
คนแง่
โยคนตกจากจากอะไรกัน มาอยู่บ้านก็แห้งแต่ว่าวะ
จะลิ้น ค่อย
แห้งกันเนาะโจกบัตรหนึ่งเนาะสูตร
ข้าวข้าว
ๆ
อ่าพี่น้อง
ที่เดือบ่งน้อย
เจียวนั่นแหละบุงน้อยไม่สด
สิ้นลายอ่านผดอย่างอิ่มละ
กินเลยติ่ม กินชงก้านหนึ่งในสุดเลย
กินกันตรงนี้
นะกินเขา ยิงปลา ต้ม ต้มสวาอึงแล้วก็ก้อยงู ก้อยงูจงอาง
สมมติบ้าง
อ้าวถึงบ่อ้าวลุย อืม ยังกินปลากด
นะข้าวนะละมาเขาไม่มองพี่นะ
อ้าว
แห้งสวาอึง
แซ่บ คือโซปี
บัดฝนตกรอบต่อไปข้าวได้แบบนี้
อืม
กินกับปลา
ลูกตัวปีนี่แซ่บ ได้กินจะพอโมเอาละ
ตะมูมันผ่านยังวะ
ข้าวชม เนาะ
เหลือขาดชมนะ
ทำหุ่งเนี่ย
เออ
ไม่มีมะนาว
อืม คอมเมนต์
ขาดชมไปเลยนะกระสือละ
เห็น
มะนาว
เราเล่นกระสือละ
ร่างกอดงู อืมร่มครับ
ครับ
อืม
ไม่ใช่แล้ว
เอาเอา
เอาใครเลย
กินผักกดเนี่ยมันเขากว่าไอ้อึ้ง ปลาน้ำกินเนี่ย
นอนเผาเลย
แต่ละคนก็เริ่มอิ่มแล้ว ผู้นอนเฝ้าแล้วก็มี
นอนแล้วก็มีนี่ นี่มันก็ไปนอน
กับข้าวหลายโพดปะนี้เนาะ
ที่ย่างบ่
ถ้าตำหงเราขายดีหมด
ตำหุ่ง